สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว ORATHAI CHAICHOT นะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สองมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ โดยได้รับมอบหมายให้มาตรวจร่างกายนะคะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
ลลิตาค่ะ
ค่ะ คุณลลิตายินยอมให้ดิฉันตรวจร่างกายไหมคะ
ยินยอมค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตล้างมือนะคะ ขออนุญาตดูผิวหนังและเล็บนะคะ สีผิวมีความสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็มีรอยโรคที่นิ้วชี้ฝั่งซ้ายนะคะ ผิวมีมีความตึงตัวดีนะคะ แล้วก็อุณหภูมิไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไปค่ะ Capillary Refill Test มีการไหลเวียนเลือดกลับมาภายใน สอง วินาทีค่ะ ต่อไปขออนุญาตเป็นการตรวจการบวมกดบุ๋มนะคะ ไม่มีการบวมกดบุ๋มนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตตรวจใบหน้านะคะ รบกวนคุณลลิตาถอดแมสนะคะ คนไข้เลิกคิ้วค่ะ หลับตาปี ยิงฟันนะคะ ทำปากจู๋ค่ะ แล้วก็ทำแก้มป่องค่ะ ค่ะ ขออนุญาตรายงานผลนะคะ มีการเลิกคิ้วได้ขนานกันทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็หลับตาได้แน่นสนิททั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ยิ้มมุมปากเท่ากันทั้งสองข้าง ทำปากจู๋ได้ปิดปากแน่นสนิทนะคะ แล้วก็ทำแก้มป่องได้ลมไม่รั่วออกจากปากนะคะ ขออนุญาตตรวจตานะคะ โดยเราจะมองที่ปลายปากกานะคะ จะไม่หันหน้านะคะ จะใช้แค่สายตาเท่านั้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปขออนุญาตทดสอบ Eye Convergence นะคะ ค่ะ ต่อไปขออนุญาตทดสอบการตอบสนองต่อแสงของรูม่านตานะคะ คุณลลิตามองตรงนะคะ จากการทดสอบนะคะ รูม่านตาลดเหลือ สอง มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปจะเป็นการตรวจช่องปากนะคะ รบกวนคุณลลิตาอ้าปากนะคะ แล้วร้องคำว่า อา นะคะ
อา
ค่ะ ลิ้นไก่ตั้งตรงดีนะคะ ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็ cranial nerve ที่เก้า มีการทำงานได้ดีนะคะ ต่อไปขออนุญาตใช้ไม้กดลิ้นนะคะ เพื่อทดสอบรีเฟล็กซ์การขย้อนนะคะ รบกวนคุณลลิตาอ้าปากค่ะ ค่ะ reflex การขย้อนมีการทำงานได้ที่ดีนะคะ แล้วก็ cranial nerve ที่ สิบ ทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็มีการกลืนที่ดีค่ะ ต่อไปขออนุญาตตรวจคอนะคะ รบกวนคุณลลิตาเงยหน้านะคะ ลำคอมีการตั้งตรงดีนะคะ แล้วก็สีผิวสม่ำเสมอ ไม่มีรอยโรคนะคะ รบกวนคุณลลิตากลืนน้ำลายนะคะ ต่อไปจะไปต่อไปจะตรวจต่อมไทรอยด์นะคะ รบกวนคนไข้เอียงขวานะคะ เอียงซ้ายหน่อยนะคะ ขออนุญาตรายงานผลนะคะ จากการตรวจต่อมไทรอยด์นะคะ พบว่ามีก้อนนุ่มๆนะคะ ไม่เจอก้อนแข็งนะคะ ค่ะ ขออนุญาตตรวจทรวงอกนะคะ สีผิวมีความสม่ำเสมอเท่ากับบริเวณอื่นนะคะ ขออนุญาตนะคะ เอ พี diameter ต่อ lateral diameter เท่ากับ หนึ่งต่อสอง นะคะ ทรวงอกกลมแบนนะคะ แล้วก็ไม่พบรอยบุ๋มอกไก่นะคะ ขออนุญาตตรวจ
ทำร้ายจัง
กระดูกสันหลังนะคะ
อันนี้สีวัน
รบกวนคนไข้ก้มนะคะ กระดูกสันหลังไม่คดแล้วก็ไม่โก่งนะคะ ต่อไปขออนุญาตตรวจการขยายของทรวงอกนะคะ ขออนุญาตนะคะ รบกวนคนไข้หายใจเข้านะคะ หายใจออกนะคะ ค่ะ ขออนุญาตรายงานผลนะคะ การเคลื่อนไหวของทรวงอกสัมพันธ์กับการหายใจนะคะ
ค่ะ
ต่อไปขออนุญาตฟังการหายใจที่ตำแหน่งหลอดลมใหญ่ bronchial sound นะคะ ค่ะ มีการหายใจเข้าสั้นออกยาวนะคะ ไม่พบเสียงผิดปกตินะคะ ต่อไปจะเป็นตำแหน่ง bronchovesicular sound ที่ตำแหน่ง carina นะคะ ขออนุญาตนะคะ ตำแหน่งนี้มีการหายใจเข้าออกเท่ากันนะคะ ไม่พบเสียงผิดปกตินะคะ ต่อไปตำแหน่งเหนือปอดนะคะ vesicular sound ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ มีการหายใจเข้ายาวออกสั้นนะคะ ไม่พบการหายใจที่ผิดปกตินะคะ
ค่ะ
ต่อไปจะขออนุญาตฟังเสียงหัวใจนะคะ Angle of Louis นะคะ เลื่อนไปทางขวา
ประมาณ
ช่องว่างซี่โครงชิ้นที่สองติดกับ sternum ด้านขวานะคะ ตำแหน่งนี้เรียกว่า aortic valve นะคะ ต่อไป Angle of Louis เลื่อนไปทางซ้าย ช่องว่างซี่โครงชิ้นที่สองติดกับ sternum ซ้ายนะคะ ตำแหน่งนี้คือ pulmonic valve นะคะ ต่อไปนะคะ ช่องว่างซี่โครงชิ้นที่สี่ติดกับ sternum ซ้ายนะคะ ขออนุญาตนะคะ ตำแหน่งนี้เรียกว่า tricuspid valve นะคะ ต่อไปช่องว่างซี่โครงชิ้นที่ห้านะคะ ไม่ติดกับ sternum ใดเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ตำแหน่งนี้เรียกว่า mitral valve นะคะ สรุปผลนะคะ ได้ยินเสียง เอส หนึ่ง เอส สอง ชัดเจน ไม่พบเสียงผิดปกตินะคะ ต่อไปขออนุญาตตรวจท้องนะคะ แล้วก็คนไข้เอนตัวนะคะ ขออนุญาตนะคะ ท้องมีสีผิวสม่ำเสมอนะคะ ไม่พบรอยโรคนะคะ รูปร่างท้องแบน หน้าท้องมีการเคลื่อนไหวสม่ำเสมอนะคะ ต่อไปจะเป็นการฟังนะคะ Bowel sound ฟังการบีบตัวของลำไส้ที่บริเวณ Umbilical region นะคะ หกถึงสิบสอง ครั้งต่อนาทีถือว่าปกตินะคะ ต่อไปฟัง vascular sound บริเวณ epigastrium นะคะ ไม่พบเสียงบุ๋ยนะคะ ถือว่าปกติค่ะ ต่อไปเป็นการเคาะนะคะ สรุปไม่พบเสียงผิดปกตินะคะ ต่อไปเป็นการคลำตื้นนะคะ คนไข้เจ็บตรงไหนบอกพยาบาลได้เลยนะคะ
ค่ะ ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ ไม่พบการกดเจ็บนะคะ ต่อไปการคลำลึก McBurney Point จับที่ เอ เอส ไอ เอส นะคะ Anterior Superior Iliac Spine นะคะ ซึ่งวัดไป หนึ่งส่วนสาม ถึงสะดือนะคะ ต่อไปเป็นการตรวจหาตับนะคะ อยู่ใต้ชายโครงนะคะ จากการตรวจตับนะคะ ไม่พบว่าตับโตค่ะ
สาม
ต่อไปตรวจถุงน้ำดีนะคะ Midclavicular line ตัดกับตำแหน่งซี่โครงนะคะ ค่ะ ไม่พบถุงน้ำดีอักเสบนะคะ ต่อไปจะเป็นการตรวจกล้ามเนื้อนะคะ รบกวนคุณลลิตายกแขนขึ้นนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะกดแขนคนไข้ลงนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะทำการต้านแรงของพยาบาลด้วยนะคะ
ค่ะ
รบกวนยกขาด้วยนะคะ ค่ะ สรุปนะคะ คนไข้สามารถต้านแรงโน้มถ่วง และสามารถต้านแรงของพยาบาลได้นะคะ ทั้งแขนและขา แล้วก็ทั้งสองข้างนะคะ ระดับการต้านแรงอยู่ที่เกรดห้านะคะ
ค่ะ
ต่อไปพยาบาลจะทดสอบ Meningeal Sign นะคะ การดูความผิดปกติของเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ ทดสอบแรกคือ Neck Stiffness นะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
สาม
ทดสอบที่สองนะคะ Kernig Sign นะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ สรุปนะคะ ไม่มีการอักเสบของเยื่อหุ้มสมองนะคะ ขอบคุณผู้ป่วยนะคะที่ให้ความร่วมมือค่ะ
ค่ะ